สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จ้ะ วันนี้เฟิร์นก็อยู่ตี้ ไอ้ตี้รอรถเมล์นะเจ้า นี่รถเมล์จอด ก็อยู่ตี้อำเภอจุนนะเจ้า มาทำธุระเนาะ ว่าจะทำธุระเสร็จก็ว่าจะเดินออกไปนะ นั่งพักก่อน แต่พอดีรถเมล์มาจอด <laughs> ถ่ายคลิปให้เลยนะเนาะ เจ้า เป๋นรถทัวร์ จะทำความสะอาดเลย จะเดินไปตางปู๊นนะ จะเดินไปตางสี่แยกนะเจ้า ไปเซาะหาอะหยังกิ๋น เพิ่งกลับจากงานเนาะ ออกจากงานมาก็จะปิ๊กบ้านนั่นน่ะ มานั่งรอก่อน เฟิร์นก็ว่า นั่งรอไป จะเดินไปถ่ายไปนะเจ้า จะไปตี้จอดรถ จอดรถไว้ปู๊น เดินมาทำธุระนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้า ก็ก่ำลังทำความสะอาดกั๋นอยู่นะเจ้า เฟิร์นจะเดินไปเรื่อยๆ เนาะ เดินไปจ๋นครบสี่แยกก่อน มาเซาะ มาธุระ มาทำงาน ออกจากตี้ทำงาน ออกจากเกษตรมา ก็ว่าจะปิ๊กไปนั่นแหละ ส่วนปู๊นก็จะเป๋นบ้านเฟิร์นนะเจ้า เป๋นทางไปบ้านเฟิร์นก็จะอยู่ปู๊นน่ะ อันนี้จะเป๋นร้านขายรถนะเจ้า เป๋นร้านขายรถเครื่อง ขายรถมอไซค์เจ้า ก็จะเป๋นตึกเช่า ห้องเช่าอะหยังสารพัดแถวในเมืองเนาะ เนี่ยเจ้า เฟิร์นหื้อผ่ออีกเต๊อะ ว่าอยู่จุดไหน ปู๊นจะเป๋นสี่แยกไฟแดงนะเจ้า อันนี้จะเป๋นร้านทุเรียนนะเจ้า แต่ก่อนเขาจะขายทุเรียนตรงเนี้ย คนจะมาซื้อบ่อยๆ ชอบกิ๋นนะเนาะ คนชอบกิ๋นทุเรียน ก็จะเป๋นร้านอาหารนะ เฟิร์นจะไปกิ๋นลูกชิ้นทอด ตรงสี่แยกไฟแดงปู๊นนะเจ้า วันนี้เขาจะขายหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะ นะเจ้า เฟิร์นหื้อดูเนาะ นี่จะเป๋นแถวบ้านเฟิร์นนะเจ้า อยู่ตี้อำเภอจุนนะเจ้า อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ตรงนั้นจะเป๋นสี่แยกไฟแดง ออกจากเกษตรมาตะกี้น่ะ มันจะเป๋นร้านขายของ 20 นะเจ้า ขายทุกอย่างอะเนาะ ขายริมทาง จะเป๋นสี่แยกไฟแดง ก็จะเป๋นตี้ขายของเหมือนกั๋น เป๋นช็อป เป๋นห้างช็อป นี่ก็บริเวณนี้ก็กว้างมากเลยนะเจ้า อันนี้เฟิร์นก็อยู่ตรงสะพานแล้วเนาะ เฟิร์นก็ปิ๊กมานักละ จะเดินไปปุ้นนะเจ้า ตรงนั้นก็จะเป๋นสี่แยกไฟแดง ทางปุ้นก็จะไปบ้านเฟิร์นนะเจ้า ปุ้นก็จะไปเกษตรตี้ทำงานเฟิร์น เนี่ย เฟิร์นก็เพิ่งออกมานะเจ้า ท้องฟ้าฝนก็ก่ำลังจะตกแล้วนะเจ้า รถติดไฟแดง พอเนาะ นี่เป๋นอำเภอจุนนะเจ้า ท้องฟ้าตอนกลางวันนะเจ้า เฟิร์นก็จะปิ๊กแล้ว ออกจากตี้ทำงานมาแล้ว รถจอดไว้ปุ้น เดี๋ยวจะเดินซื้อของสักหน้อยนะ แล้วก็จะปิ๊กแล้วนะเจ้า หาของกิ๋น ซื้อของไปบ้านนะเจ้า เต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณตี้รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า